สวัสดีท่านพ่อ
ครับครับท่านลูก ท่านลูกต้องเป็นเหมือนพ่อ
ครับท่านพ่อ ครับท่านพ่อ
ลูกต้องเรียนวิธีล่าสัตว์เพื่อความอยู่รอด
ครับครับท่านพ่อ ครับครับ
พ่อเชื่อว่าลูกทำได้
ครับครับท่านพ่อ ท่านพ่อกลับบ้านเถอะครับท่านพ่อ กำลังจะมืดแล้วท่านพ่อ
ครับครับท่านลูก พ่อตบมือให้ท่านลูก
สวัสดีท่านแม่
สวัสดีท่านลูก ท่านพ่อยังบ่กลับบ่ท่านลูก
กำลังกลับอยู่ท่านแม่ เดี๋ยวลูกจะเข้าห้องนอน ท่านแม่ท่าท่านพ่ออยู่นี่นะ นะครับ
ค่ะท่านลูก เอาพ่อเมือแล้วเนาะ
ครับท่านเมีย ท่านลูกไปไสแล้วท่านเมีย
ท่านลูกไปนอนแล้วค่ะ
เราก็จะไปนอนเหมือนกันครับ
เราไปนอนกันเถอะผัว
ครับครับครับ แม่ยังบ่ทันมาบ่ลูก
แม่นแม่นพ่อ แม่ยังบ่ทันมา
ครับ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 
ข้อยไปล้างหน้าก่อนเด้อพ่อ
ไปเลยลูกไปเลย
ครับครับ ครับครับพ่อ
อ้าวแม่มาแล้ว
ลูกไปไสแล้วพ่อ
ลูกไปล้างหน้า
ค่ะที่รัก เดี๋ยวข้อยสิไปเอิ้นลูกก่อน
มีปลาหลายอยู่น้ำนี่ มีปลา ดีใจเด้ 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 ม่วนม่วนม่วน ม่วนหลาย
ลูกเอ้ย กลับบ้าน
ครับครับครับ แม่